ปาดโธ่ <laughs> ปาดจั่งซี้ ปาดจั่งซี้นะครับ นี่ มาลุย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ตำสไบนางนะครับผม บ่ได้กินโดนแล้วนะครับผม โดนพ้อเทื่อเอามาตำมื้อนี้ครับ ลวกซะก่อนนะครับ ลวกพอส่ำหนึ่งพี่น้อง ลวกพอส่ำหนึ่งแล้วค่อยเอามาตำ ตำสองเวอร์ชันมื้อนี้ น้ำปลาร้าผสมปูร้าครับ เข้าท่า <coughs> แซ่บครับ โดนๆ เทื่อ งามครับ ใส่ปูพร้อมครับ สองเวอร์ชัน ไอ้ปลาร้าผสมปูร้ามื้อนี้ครับ ลองดู มันอยู่ตาม มีแต่มันปู แซ่บแซ่บปูครับ ผ่านผ่าน ปูพอดีกินครับ นะ พู้นนะ มีฮอดปลานิล <laughs> แซ่บเลย ผมมักปลาร้าใส่ปลานิลครับ เข้ากัน กินกับผักกาดจองครับ แนวพ่อย แนวอ่อนแข้วครับ <laughs> มันบ่เหนียว คักๆ โดนๆ เทื่อ บ่ได้กินเฮิงแล้ว บ่าวแดงก็ตำสไบนางนะครับ ปาดโธ่ <laughs> ปาดจั่งซี้ ปาดจั่งซี้นะครับ นี่ มา ลุย ถืกพร้อมครับ สไบนางนี่แซ่บพร้อม โลละ 150 จวดครับ ป๊า น้ำตำกะนัว โอ้โห จวดแล้วบัดนี้ ผักพายอ่อนๆ ครับพี่น้อง คัก พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ งามคัก มาครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้อง นานๆ ทีเทื่อหนึ่งนะครับ ตำสไบนาง ไผมักคลิปนี้บ่าวแดงฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงแหน่เด้อครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ฝนตกแน่นะครับผม มื้อนี้พายุเข้านะครับผม ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับ เบิดสุผู้สุคน นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้อง แบมือกะให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายก็อย่าได้มาพานนะครับ ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ